วันนี้นะครับเป็นวันสิ้นปีที่ทุกคนก็มีเวลาแห่งการพักผ่อนนะครับ เตรียมตัวที่จะมานับเคาน์ดาวน์ นับถอยหลังเพื่อจะต้อนรับปีใหม่ และวันนี้คนก็มาที่ชายหาดที่บ้านน้ำเค็มแห่งนี้ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ เพียบเลย มีนักท่องเที่ยวมาเต็มไปหมดเลย
ตรงนู้นคือแสงสุดท้ายของวันนี้นะครับ วันสิ้นปีที่จังหวัดพังงา หาดบ้านน้ำเค็มสวนอนุสรณ์สถานสึนามิบ้านน้ำเค็มนะครับ นู่นเลยสวยงามมาก
บรรยากาศวันนี้นี่ดีมากๆเลยนะครับ ฝนไม่ตกและบรรยากาศก็สุดแสนจะสวยงามจริงๆ และแล้วเวลาแห่งการรอคอยก็มาถึงนะครับ 3 2 1 สวัสดีปีใหม่ ทุกคนชื่นชมกับบรรยากาศพลุ อย่างสวยงาม เช้าวันต่อมานะครับ บรรยากาศการท่องเที่ยวก็หายไปแล้ว นักท่องเที่ยวก็กลับบ้านกันแล้ว แต่สิ่งที่เหลือไว้ก็คือพวกเศษขยะเพียบเลยนะครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับ น่าเศร้าจริงๆเลย และขยะเหล่านี้จะจัดการยังไงครับ ใครจะเป็นคนจัดการ ก็ไม่พ้นเจ้าหน้าที่ของอบต.ที่ดูแลพื้นที่แห่งนี้นะครับ ผมก็เห็นท่านเขาเก็บอยู่เพียงลำพัง เช้าวันนี้ผมจึงตั้งใจที่จะมาช่วยพวกเขาในการเก็บขยะเหล่านี้
ผมเจอโกอึ่งครับนี่ผู้ดูแลสถานที่แห่งนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ให้สะอาดโกอึ่งมีอะไรจะฝากให้กับนักท่องเที่ยวไหม
ก็เหมือนกับว่าถ้าเราเที่ยวแล้วถ้าเราไม่ทิ้งเศษขยะไม่ทิ้งไอ้เนี่ยมันก็จะไม่เป็นอ่า
คนอื่นจะได้เที่ยวต่อได้
ใช่ใช่มันก็จะสะอาดขึ้น
พอมันเละอย่างนี้แล้วมัน
พอทีหลังมาถ้าเหมือนว่า ถ้าเราทำเละพันนี้ใช่ไหม พอเพื่อนมาทีหลังก็จะรกถ้าเราไม่มี
รกไปหมดเลย
ใช่ก็จะรกก็จะไม่น่าดูหาดก็จะสกปรกครับ
สกปรกไปหมด นั่นดิใครเอาอะไรมาก็ช่วยเอากลับไปหน่อย
ใช่ ช่วยเก็บไปด้วยครับผม
ใช่เป็นรับผิดชอบของตัวเองก็จบแล้วครับมันจะไม่เพิ่มภาระให้ใครครับนี่
ใช่ใช่ครับ ครับ
คนอื่นก็เก็บได้เพียบเลยดูดิ
โอเคครับ
ถังถุงเพียบเลยเนี่ยตั้งแต่เช้าแล้วล่ะ ผมมาช่วยเขาอีกแรงหนึ่ง แล้วเดี๋ยววันนี้อีกด้วยนะวันนี้อีกด้วย
ครับวันนี้ด้วย <laughs> นี่เก็บวันนี้ก็พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
วันนี้อีกด้วยวันนี้อีกด้วยนะ นั่นน่ะสนุกเลยอ่ะ นี่คนนึงนะครับนี่หน่วยกล้าตาย เก็บขยะ นี่
ผมคิดว่าเรื่องนี้นะครับมันเป็นเรื่องที่ง่ายๆมากเลย simple จริงๆเลยคือ พาขยะมา ก็พากลับไปด้วยสิ รับผิดชอบของใครของมันก็จบแล้วนะครับ ไม่ต้องเป็นภาระให้กับใคร ไม่ต้องเพิ่มงานให้กับใคร
โอ้พามาได้นะจ๊ะแต่ไม่พากลับเลยนะไม่เสียดายเลยไงเนี่ย เป็นหย่อมๆเลยนะครับเป็นหย่อมๆ
ผมช่วยเก็บขยะกับโกอึ่งจนสายนะครับ แดดค่อนข้างร้อนเลย ก็ถือว่าวันนี้ได้มาหลายกระสอบอยู่พอสมควรนะครับ หวังว่าทุกคนก็คงจะรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยกันนะครับ ไปเที่ยวที่ไหนนำขยะไปก็พากลับ รับผิดชอบของตัวเองก็แค่นั้นครับ
ขอเชิญชวนนะครับมาเก็บขยะกันเพื่อโลกของเราบ้านของเรานะครับจะได้สวยนะครับ
และยิ่งจะเจ๋งกว่านั้นนะครับ ก็คือไปเก็บขยะที่ตัวเองไม่ได้ทิ้ง นี่แหละครับ สุดยอดเลย ผมจะดีใจเป็นที่สุดนะครับ ถ้าทุกท่านจะมีโอกาสได้เขียนคอมเมนต์แนะนำติชมด้านล่าง หรือกด Subscribe กดติดตามในช่อง YouTube และ Facebook ม่วนหมาน และขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ